Creator and the world that is transforming into the digital age, having to face a new and unknown challenges. Creativity must be transformed into innovations that solve new problems of mankind, which is sustainability. The question is how to push the limits of creativity by using the technology of future world to turn imagination into reality.
When you say being a creator, it means to actually create something. The creator that comes from our university will need to actually have competencies so that they can actually meet the future challenges and actually be a successful creator in the future to compete with those challenges.
The important thing is to balance one side, namely the basics that we must know, with the other side being technology that we must be aware of as well. We have to use it together.
Mindset in terms of problem solving, looking at the problem, what is the question, what is the problem, what are the obstacles? You have to fight through it. This is the main core. It is our main core. It hasn't changed.
เราแนะนำหรือเราถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษา เราจะไม่แยกว่าเทคโนโลยีหรือวัสดุแตกต่างกัน ลักษณะพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เราจะมองลักษณะที่ว่าเป็นคอนเทนต์มากกว่า เราต้องการออกแบบอะไรเพื่อจะตอบสนองอะไร ตัวตนเขามีอะไร และสิ่งไหนที่เขาสามารถที่จะ apply สิ่งที่เขามีอยู่ เพื่อให้มันเดินตามทันกับโลกที่มันเปลี่ยนไปได้
วิธีการออกแบบในสมัยนู้นกับสมัยนี้จริงๆมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วไม่ว่าจะวิธีการมองสถาปัตยกรรมกับเราที่มันมีคุณค่าไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปยังไงคือวิธีคิด
อาจารย์จะเน้นเรื่องกระบวนการคิดมาก เพราะว่าเราไม่สามารถเรียน ออกแบบผลิตภัณฑ์ทุกอย่างบนโลกได้ในระยะเวลา 5 ปีหรอก แนวคิดคือถ้าคุณ twist สิ่งที่มีอยู่ได้ อันนี้ก็เป็น creator แล้ว
แต่เขาใช้เป็น head heart hand head ก็น่าจะเป็น skill set เป็นองค์ความรู้ เป็นทักษะความชำนาญ mindset ก็เป็นคือจิตที่มันอยากรู้ สัญชาตญาณก็เป็น hand hand เป็น tool set วิธีการใช้
การมีชีวิตนะมันก็ต้อง long term พอสมควรนะที่อยากจะบอกก็คือว่าไม่ต้องรีบร้อน ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่มาด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างดี แต่ว่าอย่าให้โลกกว้างนะมันเฆี่ยนเราว่าเราจะต้องรีบ
ไอ้การเรียนออกแบบเนี่ยมันทำให้มันสามารถ คิดที่มันไม่เหมือนคนอื่นได้ว่าพอเราไม่คิดเหมือนคนอื่นเราไม่ต้องไปต่อคิวเขา
ครีเอทีฟหรือนักออกแบบมันไม่ใช่ว่าเราอยู่แต่ในกระดาษ ความซับซ้อนหรือเทคโนโลยีมันทำให้ทำได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น แต่หลักการมันเหมือนเดิม พื้นฐานที่เราได้เรียนมาเนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้กับเครื่องมือลักษณะใดก็ได้
Creator หรือในฐานะ User ก็ตามอะไรเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยเข้าใจว่าดีไซน์เนี่ยมันส่งผล ต่อชีวิตคนยังไง แค่นั้นพอ
เราหลีกหนีเทคโนโลยีไม่ได้ทุกอย่างมันพัฒนาเร็วมากทุกอาชีพรวมถึงอาชีพ creator ด้วยเนี่ยมันก็เป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นถ้าเราไม่ผลักไสมันออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้การทำงานเราสะดวกสบายมากขึ้น
Creating an environment that cultivates mindset, skill set, and tool set that is considered the vision and mission of the AAD. We foresee that these three things will shape creativity, especially when combined with tools like technology. We ensure that students will step out and solve challenging problems with the issue of sustainability for the better future world.